จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์เปิดบริการแล้วครับผมณัฐชาคาเฟ่นะครับ เปิดบริการ ในอำเภอรัตนบุรีนะครับผมพร้อมด้วยรีสอร์ทสุดหรูสวยงามนะครับผมบรรยากาศดีเงียบมากนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับแนวพักผ่อนบรรยากาศชิลๆนะครับ ผมมาสัมผัสบรรยากาศคาเฟ่ณัฐชาคาเฟ่นะครับสไตล์คาเฟ่นะครับเป็นบรรยากาศที่แบบเย็นสบายนะครับ อยู่ล้อมรอบทุ่งนานะครับ บรรยากาศกินกาแฟชมทุ่งแลทุ่งนะครับ บรรยากาศเขียวขจีนะครับผมเชิญทุกท่านนะครับมาสัมผัสนะครับได้ที่หมู่เก้าตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผมทางลงไปร้านหนึ่งเฟอร์นิเจอร์นะครับ เรียนเชิญครับผมสวยงามมากนะครับ สำหรับร้านกาแฟนะครับณัฐชาคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับที่หอมละมุนนุ่มลิ้นนะครับเสิร์ฟพร้อมพิซซ่านะครับมีพิซซ่านะครับซึ่งมีหลากหลายหลายหน้าให้เลือกนะครับ พร้อมกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยทุ่งนานะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับก็กำลังดำนานะครับ ผมอีกไม่นานตรงนี้ก็จะเต็มเขียวขจีนะครับ ตามธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ก็จะได้นั่งบรรยากาศแบบชมทุ่งที่สวยงามนะครับ ผมบรรยากาศดีมากนะครับปลอดสารพิษกับบรรยากาศกับสวนผักเกษตรอินทรีย์นะครับ อนาคตก็จะมีการผลิตจำหน่ายนะครับ ให้กับคนที่มาเยี่ยมชมณที่แห่งนี้นะครับ อ่าก็นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่อยากเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นสะพานทอดยาวนะครับ สามารถเดินดูนะครับ เดินดูเดินนั่งพักผ่อนนะครับ ผมชมบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนาเขียวขจีนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ข้าวเพิ่งดำไปได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นมาเขียวขจีนะครับ สัมผัสบรรยากาศได้สวยงามครับ มองไปด้านนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทสวยงามอารามตานะครับ ผม ก็มาพักผ่อนได้นะครับสำหรับใครที่เดินทางมาไกลๆนะครับ ผมมาแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ฮะ มองทางไหนก็มีแต่ทุ่งนาเขียวขจีครับผมบรรยากาศดีนะครับ หลายคนที่อยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศนะครับอบอุ่นสบายนะครับเรียนเชิญมานะครับผมณัฐชาคาเฟ่นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับ ผมไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเรียนเชิญนะครับอ่าด้านบนก็จะมีจุดชมวิวครับผม <coughs> เดี๋ยวจะลองลองไปดูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ชมวิวสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับ นี่ฮะชมได้เลยครับผมตามสบายครับ อ่าถ้ามาช่วงเช้าๆเย็นๆเราก็จะนั่งแดดตรงนี้ได้สบายๆนะครับ ชมพระอาทิตย์ตกนะครับ บรรยากาศดีมากครับ มาแล้วไม่พลาดแน่นอนครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาโอกาสจะมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนที่ข้าวทุ่งนาเขียวขจีกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ